สะใภ้ย้ายเข้ามานี่ก็ควรจะแบบ ทำตัวให้เป็นสะใภ้เล็กเล็กๆใช่ไหมฮะคือปกติเขาอยู่บ้านเขาก็เอกเขนกของเขาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือแต่ถ้าเกิดจะมาอยู่บ้านผู้ชายเนี่ยก็ควรจะแบบตื่นเช้าเล็กน้อยอะไรเงี้ยแล้วเพื่อมาทำนู่นทำนี่ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะแต่คือ
ก็ตื่นนะตื่นนะแต่ไม่กล้าลง ต้อง
อ๋อ
เขาก็ไม่กล้า
รอเขาตื่นต้องนั่งรอ
อ๋อ
เขาก็ไม่กล้า
ก็ไม่กล้าลงไป
ตื่น
จะจะไปเอง
แบบว่าใช่ไหมใส่ชุดนอนเป็นผีชุดนอนเดินไปกลัวพ่อแม่ตกใจค่ะอะไร
เอ้ ย ไม่กล้า ตื่นแล้วแต่รอรอเขาตื่นยังตื่นยังลงไปด้วยกันเขาก็บอกไปสิลงไปก่อนไม่เอาลงไปด้วยกันแล้วลงไปดูทีวีไปดูทีวีด้วยกันลงไปสิเราก็ไม่กล้าเขินยังเขินอยู่ค่ะเขาก็จะบอกเสมอว่าให้เชื่อใจเขา
อ๋อให้ เออ เออ ยังเขินอยู่ ยังเขินอยู่ ค่ะ
ค่ะก็พยายามพยายามอยู่พยายามเชื่อใจอยู่
อืม อืม
ก็คิดว่าน่าจะเชื่อใจได้
ก็เป็นอะไรไม่รู้เรื่องผู้หญิงไม่ค่อยเชื่อ
นะ
ใช่ไหม
ไม่หรอก
คุณคะคุณมีแฟนหล่อคุณก็ต้องทำใจนะคะ
อืม
<laughs> ไม่จริงๆเชื่อใจเขานะแต่ไม่ค่อยเชื่อใจคนอื่น <laughs>
คุณ เออ อ่านนะ
ก็อย่างเช่นเรื่องการปรับตัวเข้าหากันอะนะคะแบบก็จะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่นการทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเพนเนี่ยก็จะเป็นบ้านมาจะเป็นคนไม่ทานเผ็ดเลยอะค่ะทานได้น้อยคนจีน
เป็นคนจีนนะครับ
ส่วนเติ้ลนี่ก็จะ
อืมผมนี่ที่บ้านนี่แบบว่าทานรสจัดมากเลยแล้วก็แบบว่าชอบกินอาหารไทยกันเป็นส่วนใหญ่แล้วก็คุณพ่อนี่เป็นคนทำอาหารเก่งมากแล้วก็จะชอบทำแต่อาหารพวกรสจัดๆรสเผ็ดๆอะไรกันอย่างงี้กันส่วนเขานี่เป็นคนจีนมาบ้านลูกคนจีนโตมากินแต่รสชาติจืดๆอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องแบบเออพยายามทำอาหารอ่อนๆให้เขากินบ้างในในในบางครั้งนะครับ
ก็จะแบ่งๆกันคนละครึ่งเจอกันครึ่งครึ่งทางค่ะอย่างไปร้านอาหารก็จะแบบว่าเผ็ดบ้างไม่เผ็ดบ้างแล้วเราก็จะแบบพยายามปรับตัวที่จะทานให้ทานเผ็ดให้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับเนี่ยเราช่วยๆกัน
จะได้ อยู่ด้วยกันได้
ครับผม
พบกับแม่ในช่วงมุมมองแห่งรักค่ะวันนี้รู้สึกว่าอบอวลไปด้วยไออุ่นแห่งรักนะคะปนกับความร้อนเป็นเพลิงริษยาจากดวงตาดิฉันเองค่ะเพราะว่าแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ เพิ่งแต่งงานกันสดๆร้อนๆค่ะคุณค่ะ ดวงตาสีชมพูของเขาเปล่งประกายไว้ที่ดิฉันแล้วค่ะไม่อยากจะมองเลยพบกับเขาเลยละกันนะคะคุณติว สันติภาพและคุณเบลธนัดดาสุวรรณพิมพ์ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเราว่าชมพูแล้วก็มาแล้วนะแต่ชมพูเขาเปล่งกว่าค่ะคุณคะแหมเป็นยังไงคุณ ชินยังคะ
ค่ะ
ตื่นมาปุ๊บปั๊บอ้ามีคนนอนอยู่ข้างๆ
<laughs> ชินไหมคะ
ก็เริ่มชินนะฮะชินชินชิน
เริ่มชินนะคะ มีการแบบว่า
ก็เป็นสิ่งที่ต้องการอยู่แล้ว
อันดา
อ๋อ
เบื่อหมอนข้างที่ดิ้นไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะว่าที่นอนผมมันใหญ่ เกินไปไงก็เท่ากับสองเตียงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่เป็นนี่เป็นคำ นี่เป็นคำขอแต่งงานหรือเปล่า เบล
<laughs>
เตียงพี่ king size เหงาเหงาเหลือเกิน อยากได้หมอนข้างดิ้นได้มาอยู่ด้วย
ไม่เห็นเคยได้ยินอย่างนี้มาก่อน
เออ นี่คือความในใจส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่เขาอยากมีคุณค่ะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> การแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยเป็นยังไงปรับตัวกันไหมเนี่ยแต่งงานมาก็หลายอาทิตย์อยู่นะ
ค่ะ
มีการพอไม่อยากไม่เคยอยู่บ้านเดียวกันเลยมาปุ๊บอยู่บ้านเดียวกันตลอดเวลา
อืม ปรับตัวค่ะ
ปรับตัวไหมแต่คือจริงๆแล้วคือปรับตัวเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ปรับเท่าไหร่
ใช่
ค่ะ
ผมจะเฉยๆไงผมอยู่บ้านบ้าน
เพราะอยู่ อยู่บ้านเขา
บ้านตัวเองอยู่แล้ว
ตัวเองบ้านตัวเองอยู่แล้ว
สบายสบาย
แล้วพ่อแม่ผมเขาปกติของเขาอยู่แล้วแต่นี่คือเขาเข้ามาคือช่วงแรกก็เขาก็แบบกล้าๆกลัวๆเล็กๆน้อยๆแต่เราก็เฉยๆเราก็แบบไม่รู้เราก็ไปตามปกติของเราแต่เขาก็เขาก็ก็ก็เขินๆนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้เราก็เป็นผู้ชายไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรมากมาย
เออ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็มาพูดแบบนี่อะไรไม่ยอมใส่ใจเขาเลยนะอะไรเงี้ยบอกอะไรไม่ใส่ใจก็เราก็เป็นปกติของเราอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
เราบอกก็นี่เขาก็ย้ายเข้ามาเขาไม่ค่อยคุ้นอะไรไม่ไม่แนะนำเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนให้บอก
เออใช่ไหม
อืม
จะ
ไอ้เรา
ใช่
ให้ดิฉันไปเป็นนักสืบดูหลืบโลตรงนั้นเขาอยู่นั่นนี่
ก็บอกว่า ก็บอกก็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 ไปเราก็เดินหาดูเองสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอ้าเอ้านี่อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าพ่อเราบอกก็พ่อแม่ก็ไม่ต้องไปกลัวเขาหรอกอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็
อ้าว อื ม
ปกติพ่อแม่เขาจะเขาจะแบบเงียบเงียบขรึมๆอยู่แล้วเขาไม่ใช่เข้ามาแบบอ๋อลูกจ้าลูกจ๋าไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะนั่งดูทีวีปกติไปอะไรเงี้ย
อืมอืม ค่ะค่ะ ค่ะ
คือเขาก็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 ไม่กลัวเล็กน้อยเริ่มแรกนะฮะแต่ตอนนี้พอมาตอนหลังนี่ก็ให้เริ่มคุยกับพ่อแม่แล้วก็ก็เริ่มดีขึ้นนะ
อ่าอ่า อืมอืม
อาทิตย์ที่สองอะไรอย่างเงี้
อืม
อ่า
ยครับ
เป็นไงอ้าวเตคุณเบลเป็นไง
ค่ะ ก็เขาเขาก็บอกว่าไปหาดูเองอะไรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้
อ่า
เขาก็งอน
า
ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะตายแล้วฉันไม่เปิดผิดตู้ตายแล้วเจอตู้เซฟบ้านนี้หรือเปล่าอ้าวตาย
เออ
เขาก็
ใช่ใช่
ใช่ไหม
มีงอนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ใช่
อ่า
เอ๊ะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง
อืม
อืม
กลัว
อืม
อันนี้ใช่ไหมคะเขาเรียก
หรอก
อืม
การปรับตัว
อ่าใช่
ใช่สงสัยจะใช่
ใช่
อืม
เพราะว่าเบลลูกคนเดียวอยู่กับคุณแม่ที่บ้านก็อยู่กันสองสามคนไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเอ๊ะมาอยู่บ้านเขาก็สมาชิกเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืม
ไม่ค่อยชิน
อ่า
แล้วเป็นคนขี้อายด้วยก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมก็เกรงใจอะนะก็ก็กล้ากลัวกลัวอ่ะก็ปรับกัน
ใช่ใช่ ใช่
แล้วปกติโดยตามมารยาทนี่สะใภ้ย้ายเข้ามานี่ก็ควรจะแบบทำตัวให้เป็นสะใภ้เล็กเล็กๆใช่ไหมฮะคือปกติเขาอยู่บ้านเขาก็เอกเขนกของเขาใช่ไหมฮะ
ไปเรื่อยๆอ่ะ ค่ะ
อืม
คือแต่ถ้าเกิดจะมาอยู่บ้านผู้ชายเนี่ยก็ควรจะแบบตื่นเช้าเล็กน้อยอะไรเงี้ยแล้วเพื่อมาทำนู่นทำนี่ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะแต่คือ
ก็ตื่นนะตื่นนะแต่ไม่กล้าลง ต้อง
อ๋อ
เขาก็ไม่กล้า
รอเขาตื่นต้องนั่งรอ
อ๋อ
เขาก็ไม่กล้าจะ
ก็ไม่กล้าลงไป
ตื่น
จะไปเอง
แบบว่าใช่ไหมใส่ชุดนอนเป็นผีชุดนอนเดินไป
เอ้ ย ไม่กล้า
กลัวพ่อแม่ตกใจค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตื่นแล้วแต่รอรอเขาตื่นยังตื่นยังลงมาด้วยกันเขาก็บอกไปซี่ลงไปก่อนไม่เอาลงไปด้วยกัน
อ๋อให้ อ๋อ อ่า
แล้วลงไปดูทีวีไปดูทีวีด้วยกันลงไปซี่เราก็ไม่กล้า
อืม
ยังเขินอยู่
เขินยังเขินอยู่ค่ะ
ยังเขินอยู่แต่ก่อนแต่งงานล่ะจะเตรียมตัวไหมเราเป็นผู้หญิงนะเราต้องมีไปเข้าคงเข้าคอร์สอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม อืมทำกับข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่ามีไหมมีไหม
ไม่มีค่ะเพราะว่าเป็นกุลสตรีอยู่แล้วค่ะ
เขาเป็นอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วเขาเป็นอยู่แล้ว
ทำเป็นอยู่แล้ว เหรอ
เขาเลี้ยงเขาเขา
เขาทำอะไรเด็ดบ้างคุณ
ทำไมยังไม่เชื่อดูหน้าตาไม่เชื่
เออ
คือเขาเขาเขาโตมากับคุณยายซึ่งคุณยายนี่ทำกับข้าวอย่างคุย
อ๋อ
ค่ะ
เรื่องกับข้าวผมก็ทำกับข้าวเป็นอะไรครับพอคุยไปคุยมาเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ไอ้ส่วนใหญ่พวกเครื่องแกงเครื่องแกงอะไรพวกนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่จะซื้อกันมาเขาบอกอุ้ยของเขาไม่ซื้อหรอกเขาต้องโขลกเอง
ใช
น่า
เราพอ่โขลกเองเราบอกโอ้โอ้
เห็นไหม
เห็นไหม
โห เราอยู่อเมริกานี่ซื้อแต่เครื่องมาทำเราก็
นะ
มาเสร็จแล้วหรูแล้วหรู
เราว่าเราเก่งแล้วนะเออ
อืมไม่ได้ไม่
แล้วอ่า
แล้วบอกเขาโขลกเองเราก็โอ้อย่างนี้ใช้ได้นะอะไรเงี้ย
ได้ ต้องตำ ต้องครกใช้ครกอะไรเขาเห็นอืม
แล้วเขาเรียนเลยมานาฏศิลป์มาไงแล้วก็ลำเริมอะไรมาแล้วก็เอารูปมาให้ดู
ค่ะ อะไร อ๋อไม่ดิฉันก็นึกว่าลำไปโขกไปหรืออะไรยังไงคะ
ไม่ใช่พอไอ้ไอ้เราไอ้เราเราหมายถึงว่าคือเขามีความเป็นกุลสตรีอย่างเงี้ยเต็มตัวไอ้เราก็เลยโอ้เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ อ่
อ๋อเหรอไม่เค
โอ้
า
ยเจอ
ก็ ซึ่งเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นว่าอืมอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ แล้วเขามีอย่างนี้ผู้บอกผู้ชายก่อนแต่งกับหลังแต่งเนี่ยไม่เหมือนกันเปลี่ยนไป
อือหือ อืม
มีอย่างคะ
นี่อย่าง
ผมก็เป็นผู้ชายเหมือนเดิมอะ
ค่ะ
โหรีบแก้ตัวนะ
อันอันแรกเลยคือยังไงผมก็ไม่เปลี่ยนเพราะผมยังเป็นผู้ชายเหมือนเดิมโอ้อันนี้คุณโชคดีมากๆค่ะ
อ่าเป็นผู้ชายเหมือนเดิม
แค่ประเด็นนี้ผ่านคุณก็โอเคแล้วนะคะ
โอเคแล้วใช่ไหมคะอืม
ค่ะไม่ใช่ตื่นมาว้ายตายสามีดิฉันอะไรอย่างเงี้ยอ๋อใช่ไหม
แค่นั้นก็น่าจะพอใจในชีวิตแล้วใช่ไหมคะอะไร
ใช่ไหมคะ
ฮะ
มากมายค่ะ
เออแล้วพฤติกรรมอย่างอื่นน่ะมีไหมยัง
ค่ะ ก็
มีอะไรไหมโทรเป็นห่วงเป็นใยรับส่งอะไร
อันนั้นช่วงก่อนแต่งก็ไม่ค่อยเหมือนแล้วนะ
อ๋อก็ไม่มีอยู่แล้ว
ก็แบบเออก็เริ่มมีพิรุธมาแล้วนิดๆ
ไม่ไม่มี
อ้าวเหรอ
อ้าว แต่ไปรับกลางวันตลอดนะไม่เคยพลาดนะ
อ้าว อ่า อ่า
โอเคโอเค
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
โอเคให้อภัยให้อภัยให้อภัยไม่พอดีจริงๆเขาเครียดเรื่องการแต่งงานเขายุ่งแจกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลืมเราไปบ้างบางครั้งแต่ก็ทำทุกอย่างก็เพื่อเราใช่ไหมคะโอเคโอเค
อ่ากลางวันไม่พลาด อืมอืมอืม อืม ค่ะ
เครียด
โอเคผ่านผ่านผ่าน
ใช่ไหมก็ยังมีความรักยังอะไรยังเหมือนเดิมกุ๊กกิ๊กเหมือนเดิมอืม
ค่ะก็น่ารักน่ารักเหมือนเดิมค่ะท่านไม่คิดมาก
นะ
ค่ะ
ต้องไปคิดค่ะคุณคะได้แหวนป้ามาแล้วสบายใจ อ้าวย้อนกลับไปตอนช่วงจีบกันแล้วคนไม่เคยรู้หรอกคุณไปจิไปจะไปจีบอะไรกันตรงไหนมันจุดเริ่มต้นมันตรงไหนคะคุณ
ค่ะ ค่ะค่ะ มาพี่ติวเล่าดีกว่า
อืม
เบลเล่าดีกว่า
อ่าเบลเล่า
เอาคุณเป่ายิงฉุบกันเลยค่ะหรือคุณจะตบตีกันเลยก็ได้ค่ะเอาใครเล่าคะ
อ่า อ่าจะพูดพูดไปจริงๆนะยังไม่เคยเล่าให้ให้ให้คนคนอื่นฟังจริงๆแล้วเบลเนี่ยกะว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศติดต่อน้องชายไว้แล้วที่ซานฟรานพอดีน้องไปเรียนต่อโทลูกพี่ลูกน้องกัน
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ก็โทรไปเอ้ยว่ายังไงทำงานร้านอาหารไทยด้วยเหรอน่าสนใจเนอะเราก็อยากไปรำทงรำไทยไปหาอะไรเรียนเล่นๆเพราะว่ามันก็ทำงานจนเบื่อแล้วใช่ไหมคะก็
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บคุยไปคุยมาพอดีทางโรงพยาบาลกรุงเทพเขาอยากได้พรีเซนเตอร์ไปถ่ายโปสเตอร์โฆษณาศูนย์หัวใจพอดีรู้จักกันเขาติดต่อไปถ่ายพอถ่ายเสร็จปุ๊บผู้ใหญ่เห็นหน้าเราอุ้ยน่ารักดีเนอะเออมาทำงาน
อืม ค่ะ
พี อาร์ ไหมมาทำ marketing ไหมอยู่ฝ่ายต่างประเทศนะเราก็จะเอาดีเหรอเราก็ไม่เคยทำ
ค่ะ
marketing ต่างประเทศซะด้วยเอ๊ะติดต่อคนคงคนไข้อะไรยังไงไม่ทำดีกว่าค่ะก็แบบบอกไม่ทำดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูอาจจะความสามารถไม่พอไปมาเขาบอกเอ้ยทำได้นะลองดูลองทำได้สามเดือนพ้น
อ่า อืม
probation ปุ๊บเจอหนุ่มนี่เลยค่ะ
อ่า
แถวแถว อาร์ ซี เอ
อ้าว
อืมอ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
อ่าพอไปถึง อาร์ ซี เอ คุณอย่าคิดนะคะว่าคุณสันติภาพไปตื้อดื้อดื้อดื้อเกาะสงเกาะเสาไม่ใช่ค่ะ เขาไปเกาะร้านเขาเองอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็
อ่าฉันแก้ตัวให้คุณ
ผมก็ขายก๋วยเตี๋ยวไปตอนช่วงนั้นผมก็ โดดเดี่ยวของผมไปเรื่อยๆนะฮะแล้วผมก็ผมก็อยู่ของผมไปผม
โดดเดี่ยว ที่น่ารักโดดเดี่ยวที่น่ารัก
ผมผมผมก็
ค่ะ
มุ่งแต่งานอย่างเดียวไม่สนใจอะไรใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาสักมีอยู่ช่วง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  ช่วงกลางปีจะเป็นช่วงวันวันเกิดผมอะไรเงี้ยแล้วเขา
วันเกิดวันเกิด
ค่ะ
ก็จะโผล่มาช่วงนั้นพอดีช่วงวันเกิดผมพอดี
อืม ค่ะ
ผมก็ทำบุญร้านผมอะไรไปซึ่งไม่เคยทำมาก่อนภายในห้าปีผมทำบุญครั้งแรกทำบุญเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็มาจริงๆก่อนหน้านั้นเขามาแล้ววันหนึ่งแต่ว่ามาแต่คือก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอ่า
ไม่ได้มีการสนทนาอะไรมากมายพอเข้ามาอีกวันหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มเจียวจ้าวมากขึ้นอะไรเงี้ยไอ้เราก็เอ๊ะโต๊ะนี้มันยังไงวะเนี่ย
<laughs> แปลว่าอะไร
มีปัญหาอยากหาเรื่องหรือเปล่าเออ
อะไร เออ แล้วพอนั้นก็เขาก็มีการขอถ่ายลงถ่ายรูปกันก็ปกติเวลา
ลูกค้ามาใช่ไหม
ลูกค้าใครไปกันมาก็ขอถ่ายรูปกับผมเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
เอาแบบก็ถ่ายรูปคู่เขาถ่ายกล้องแบบกล้องแบบว่ากล้องถ่ายรูปมันก็
ก็ถ่ายกันถ่าย
มือถือมือถืออะไรใช่ไหม
ใกล้ๆอย่างเงี้ยใช่
ใช่ไอเราก็แบบเอ๊ะ
ก็ถ่ายถ่ายเลยนะคะแชะ
ลูกค้าคนนี้ยังไงเนี่ย
อ่
อะไรอย่างเงี้
เออพอ
า
ย
ถ่ายพอนั้นเสร็จปุ๊บพอเข้าไปพอคนเริ่มออกบ่ายโมงเริ่มกลับไปทำงานเนี่ย เออแคชเชียร์ผมเขาก็แบบเฮ้ยนี่สาวโรงพยาบาลกรุงเทพนี่อะไรอย่างเงี้ยไอเราก็บอกทำไมเหรอเออเขาก็บอกว่าเขาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยว่าอืมน่ารักกันดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ใส่ใจหรอก
อืม อ่า ค่ะค่ะ
ไอ้เขาก็มาบอก บอกเออถ้าน่ารักก็ขอนามบัตรเขาไว้สิถ้าเกิดจะได้ไป
นี
อ่าอ่
ใช้บริ่การอะไรเงี้ย
นี่ใครพูดใครพูดใคร
า
อืม
พูด ใครพูด
พูดเอง
อ่า
ก็แบบให้เขาขอไงก็เขาบอกว่าเออเผื่อจะไปใช้
อ่าอ่า
อ่ะโอเคโอเค
บริการใช่ไหมเราก็ก็ขอนามบัตรเขาไว้สิแล้วเขาก็
ค่ะค่ะ
เขาก็
ก็ให้นามบัตร
วิ่งนำบัตร
อ่
ไว้
ไว้อืม
า
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นผมก็ ผมก็ พอเข้าไปเนี่ยผมก็เลี้ยงวันเกิดผมทำบุญไงแล้วคือเพื่อนผมก็มากันเยอะไงก็มาทำบุญทำบุญกันประมาณยี่สิบสามสิบ
ค่ะ
ไม่ได้สนใจ
คนเขา ผมก็ไม่ได้ผมก็เฉยๆแต่เพื่อนผมเขาก็แบบว้าอะไรกันใหญ่แบบว่า
อ่า
เพื่อนเขาก็
ไอ้คือ
มีสาว
กรีดก
สาวๆ
สาวอ่า
รารกรีดกรารบอกโอ๊ยคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้
เขากรี๊ดกร๊าดกันใหญ่อะไรอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอ๊ะ
อ่า
ย
ได้นำบัตรมาแล้วไอ้เราก็หยิบไปหยิบหยิบเสร็จปุ๊บเราก็เก็บเก็บไว้คือคนอื่นเขาจะแย่งผมไม่ให้อะไรเงี้ยผมก็เก็บไปผ่านไปเป็นเดือนนะเกือบสองเดือน
ค่ะ อ่า ค่ะ
อืม
เกือบสองเดือนเลยไอ้เราก็แบบก็ก็ก็คิดว่า ด้วยด้วยด้วยความเป็นเจ้าของร้านเนี่ยคือเราก็ต้องมองไงเออลูกค้าวนเวียนกลับมาไอออฟฟิศนี้ออฟฟิศนี้ออฟฟิศนี้กลับมาเขาก็กลับมาอย่างน้อยอย่างน้อยเดือนละสองหนก็พอใจแล้ว
ก็ต้องมีค่ะ
เขาเออก็ต้องมีการกลับมาแต่เอ๊ะทำไมโต๊ะนี้ไม่มาเลย
ไอ้แก๊งโรงพยาบาลกรุงเทพหาย
ไม่
หาย
ไป
มาไม่ไปอีกเลย
ไปเลยไอเราก็เอ๊ะ เราก็เราผิดเราเรา service ผิดตรงไหนผิดผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบตรงไหน
จริงเหรอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออก็
อ่า
อืม
ไอเราก็เอ๊ะยังไงดีก็คิดเองเออเองอะไรไปพอไปมาเอ๊ะเอาว่าตื่นเช้ามาเก้าโมงอะไรวะ เอาไงดีก็เลยโทร
ค่ะ
ค้นนามบัตรนามบัตรก็ดันเก็บไว้แบบ
เยอะมากประมาณห้าร้อยกว่านำบัตร
คือนามบัตร นามบัตรผมนี่เก็บไว้ไงผมแต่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 ผมอันนี้ผมจะเสียบไว้ไอ้ตรงที่แบบ
โอ้โห
ตรงตรงปก
อันนี้ lucky draw นะ
ตรงปกไง
อ่า
<laughs> หยิบขึ้นมา
อ่า
ว่าเว้ยเออยังอยู่นี่ว่ะใช่
โอ้โห
อืมเพิ่งมาเห็นชื่อไงอ๋อเบลเหรอ
อ่าจริงเหรอไม่
อืม
อืม
ได้ดูชื่อวันนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ดูชื่อนะ
นั่นนะ
โอ้
มา
คือเขา
ตาย
เอ้ยชื่อเบล
ประทับใจ
ละ
อะไรเงี้ย
หน้าตาคุณ
แย่จังเลยอ่ะ
ประทับใจหน้า
เออวันนั้นเสร็จปุ๊บก็ผมก็ ลองโทรดีไหมเนาะอะไรเงี้ยก็ก็เลยก็เลยลองโทรไปพอโทรไปเสร็จผมก็
อ่าอ่าอ่า
เสียงเขาเงียบๆเหมือนแบบฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
ประชุมอยู่ค่ะประชุม
อุ๊ย รบกวนรบกวนหรือเปล่าครับอะไรเงี้ยบอกว่าอ๋อประชุมค่ะ
อ๋อ อ่า
เออเราก็เลยเอาเหรอยังไงดีวะก็เลยเอาสั้นๆแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะมาแจ้งความเท่านั้นแหละ
ฮะ
ผมมาแจ้งความว่าลูกค้าหาย
แจ้งความลูกค้าหาย
อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยบอกอ๋อเขาก็เลยบอกอ๋อได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเขา
มุกค่ะมุกมุก
อ่า
ก็ออกไปคุยข้างนอกเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยบอก
เออประชงประชุมเจ้านงเจ้านายทิ้งแล้วค่ะ
ไม่รับแจ้งความก่อนค่ะเรื่องสำคัญ
เออ
รักษาฟอร์มหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
โอ้เขาเขาฟอร์มเยอะนะคะผู้ชายคนนี้ฟอร์มเยอะฟอร์มเยอะ
เราเราก็เรา เราก็รักษาฟอร์มบอกเปล่าไม่มีอะไรหรอกครับอะไรเงี้ยคือ
จะจีบหญิงยังฟอร์มเยอะ
อ่าแน่นอนแน่นอน
จะจะอยาก คืออยากรู้ว่าหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาบอกบังเอิญไปสมุยไปงานอะไรอย่างเงี้ยของโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเตรียมตัวไป
อันดาอันดา ค่ะค่ะ อ่า
อืม
รัสเซียแล้วก็ผมว่าอ๋อเหรอมิน่าหายไปกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เอ็กซ์
อ่าไปที่เขาคนเดียว
specific เขาคนเดียวเลยเออเราก็แหมหายไปกันหมดเลยแล้วนะทั้งโรงพยาบาลอะไรเงี้ยผมก็
อืม
ก็ไม่แวะมาอีกเหรอ อะไรเงี้ยอืมก็บอกชวนเพื่อนมาสิอะไรเงี้ยพอเข้า
เออ
อืม
มาเขาก็มากับเพื่อนฝรั่งซึ่งซึ่งเขา เขาอยู่แผนก
อืม
ต่างประเทศใช่ไหมฮะมากับฝรั่งก็มาเสร็จปุ๊บเขามาสองคนเราก็เอ๊ะมาสองคนซึ่งมันเป็นวันอาทิตย์อย่างเงี้ยเนี่ย
ต่างประเทศอ่า
ใช่ไม่ค่อย
อืม
เป็นวันอาทิตย์จะจะเงียบๆร้านจะ
มีคน
อืม
เงียบๆแล้วผมก็เลยพอนั่งคุยก็คุยมาเสร็จปุ๊บไม่ได้คุยเขาเลยคุยกับฝรั่งเดี๋ยวคุย
เออ
อืมใช
แล้วคุย
่
พอหันมารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมองแล้วเราก็เลยไม่คุยเขาคุยกับเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็นึกเขาจีบเพื่อนตอนแรก
ค่ะ เมื่อกี้เขาเล่าไปละว่าแหมคุณก็ยังไงอ่ะคุณเล่ามาเวลาเขามาเยือนถิ่นคุณแล้วเป็นไง
เอาเบลล่ามั่งเบลล่ามั่ง คือเขาก็แบบว่าประมาณนั้นช่วงนั้นก็คบคบกันอยู่ก็กินก๋วยเตี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม กินจนหน้าเป็นลูกชิ้นอยู่แล้ว
ใช่อ้วนอ้วนขึ้นเลยแล้วก็คุยโทรศัพท์กันก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะว่าเราก็กุลสตรีใช่ไหมคะเขาก็สุภาพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่วันหนึ่งก็คุยโทรศัพท์กันเขาก็บอกเออนี่ไม่ค่อยสบายเลยกลางดึกละกลางดึกแล้วไม่ค่อยสบายเลยปวดหัวตัวร้อนมากทำไงดีเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านเลย
<laughs> อ้วน อ่า ค่ะ ค่ะ อืมอืม อืม อ่า อา
ปวดหัว่มากเลยเบลช่วยพี่หน่อยสิแล้วก็เอาเหรอจริงเหรอแล้วตายแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่
อะดะอะดะ
แล้วก็อ้าวมาโรงพยาบาลกรุงเทพไหม
อะดะ
เดี๋ยว admit เลยไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเบลมารับหน่อยได้ไหม
โอ้โห แน
แล้วก็แบบเอาเหรออ่ะได้สิบ้านอยู่ไหนเราก็ไม่เคยไปบ้านเขาก็บอกทางเรามาตลอดแล้วก็ขับไปถามทางไปขับไปถามจนเจอเขายืนรออยู่หน้าบ้านอุ้ยน่าสงสารหน้าตา
่ ฮะ อืมอืม สภาพสภาพเป็นไงคะสภาพ
ลูกหมาตกน้ำแบบหัวมันเปียกๆนิดๆแบบน่าสงสารนะป่วย
หน้า
แล้วตอนเย็นไข้มันขึ้นนะแต่พอตกกลางคืนเนี่ยพอไปเสร็จปุ๊บก็ไป
อะดะอะดะ
เจอหมอพอเขาพาไปเสร็จเขาก็พาไปหาหมอ
อืมอืม
ตอนแรกนั่งรถเข็นเลยเนอะ
ใช่ใช่หมอจะเอารถ
นั่งหมอ
ขนาดนั้นเลย
เข็น
เอารถเข็นมาเลยบอกไม่ต้องเลยอ่ะว่าผมเดิน
เหรอ
เดินได้เดินได้
ไปก็ได้พอเดินเดินเสร็จปุ๊บก็ผมก็เดินสะเงาะสะแงะไปเรื่อยๆบอกนั่งเสร็จเอาวัดวัดวัดไข้หน่อยนะคะใส่
อืม
ไม่มีใคร
ประหลอดเลย
เออ
ทำไมมีไข้นะคะ
เออ
หมอจะให้กลับบ้าน
อืม ผมขอให้มิดแล้วกันนะ
คือหมอตัดสินวินิจฉัยแล้วว่าไม่เป็นไรคุณติวกลับบ้านเถอะค่ะไม่ครับผมอยากนอนโรงพยาบาลอ๋ออยากใช้บริการอย่างยิ่ง
ใช่ใช่ อยากเพิ่งมารู้ทีหลังจากเพื่อนเขาว่าเขาอะเมาเขา
อืม เออ
ไม่ได้ป่วย
ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย
เขาแฮงเฉย
เอาละคุณก็แต่งงานกันมาปุ๊บมีมีมี เทคนิคเคล็ดลับไหมชูรักชูรสอ่า
ชูรักชูรสเหรอคะ
อ่ามีไหมมีหลักอะไรที่แบบว่าตกลงกันไว้ไหมพูดคุยกันไว้บ้างอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม ถ้า พี่ติวมีไหมคะ
ตกลงกันไว้ไหมเรา
ก็มีมีมีตกลงเขาก็จะบอกเสมอว่าให้เชื่อใจเขา
มีอะไรไหม ค่ะ
ค่ะก็พยายามพยายามอยู่พยายามเชื่อใจอยู่
อืม
ก็คิดว่าน่าจะ
อืม
ก็เป็นอะไรไม่รู้เนอะผู้หญิงไม่ค่อยเชื่อ
เชื่อใจได้
นะ
ใช่ไหม
อืมไม่หรอก
คุณคะคุณมีแฟนหล่อคุณก็ต้องทำใจนะคะ
อืม
<laughs> ไม่จริงๆเชื่อใจเขานะแต่ไม่ค่อยเชื่อใจคนอื่น <laughs> เราเชื่อใจเขาค่ะเราก็
คุณ เออ อ่านน่ะอ่านน่ะ ใช่ไหม นะ
อืม
พยายามจะเป็นเป็นตัวเราแบบที่เขาเคยเจอเราจะพยายามไม่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ อืม
ถ้าอะไรไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจแล้วก็พยายามจะไม่ไม่ไม่คิดอะไรมากเพราะคนเรามันเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ด้วยกันแล้วจะแบบโอ้โห
อืม
participate ทุกอย่างราบรื่นมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะอาจจะมีสะดุดบ้างคุยกันไม่เข้าใจบ้างทะเลาะเบาะแว้งอะไรก็ก็ก็พยายามที่จะใช้เวลาค่อยๆปรับ
อืมค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เข้าไปคิดว่าน่าจะน่าจะทำให้รักกันมากขึ้นด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
อืมอืม
แต่เขาดีนะคือเขาส่วนใหญ่ผู้หญิงนี่จะเป็น โรคเดียวกันหมดโรคขี้น้อยใจใช่ไหม
อ
อ่าใช่ค่ะ
นิดๆหน่อยๆอะไร
ืม
อ่าต้องมี
อย่างเงี้ย คือคือคือเขาจะเป็น
อืม
มีน้อยใจแต่แบบ เราจะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะแต่ว่าพอตอนหลังมาอ๋อ
อืม
เขาน้อยใจนะพอตอนเราเริ่ม
อืม
get เนี่ยว่าเออเออเขาเริ่มน้อยน้อยใจแต่คือเขาจะไม่บึ้มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือแบบคือ
ไม่วิดบึ้ม
ไม่วิดบึ้มซะซะคือไม่หนัก
<laughs> อ่า
วิดนานหน่อย
ไม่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 เป็นเรื่องใหญ่โตมากมายเขา
ค่ะค่ะ
แบบพอนั่นแหละโอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงเขาก็หายแล้วอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยมันทำให้เหมือนชูรักชูรสจริงๆคือมันแบบเออมันมันก็มีความรู้สึกมันก็น่ารักดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบจนอะไรเนี่ยไม่ยอมรับอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ก็หาย อ่า ค่ะ อืม ค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้เคล็ดลับนะคะชูรักชูรสรวมทั้งเรื่องราวกว่าที่สองคนนี้เขาจะมาตกลงลงเอยกันเนี่ยฟอร์มเขาเยอะแค่ไหนแผนการเขามีแค่ไหนวันนี้ก็มาเฉลยให้ฟังแล้วนะว่าไอ้ระยะทางระหว่างโรงพยาบาลกรุงเทพกับร้านลูกชิ้นจักรพรรดิที่มันมีเส้นทางแห่งรักโปรยด้วยกลีบกุหลาบรออยู่นั่นเองนะคะเอาล่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับร้านอเดคาเฟ่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่รวมทั้งขอบคุณมากๆสำหรับคุณติวและคุณเบลค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
การปรับตัวของ ชีวิตคู่
ก็ก็คงมีแค่มีเรื่องเดียวตอนนี้ที่อยู่ก็คือเรื่องไหว้พระ ก็คือไม่ว่ายังไงผมก็ต้องโดนบังคับไม่เคยจากที่จากที่เคยไม่เคยไหว้พระมาก่อนเลย ผมก็ต้องมาโดนบังคับลากจากที่นอนไปเพื่อไหว้พระทุกคืน
ไม่เพราะว่าคือขอพี่เขาไงคะว่าเออโดยส่วนตัวแล้วอะจะเป็นคนที่ก่อนนอนจะไหว้พระทุกคืนแล้วพี่เขาจะไม่เคยไหว้ก็เลยจะบอกว่าเออยังไง ก่อนนอนน่ะขอให้ไหว้พระด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้สึกว่าเออเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะแกมบังคับนิดหนึ่งง่วงยังไงก็ต้องไหว้
รีบไหว้ให้จบจะได้กลับมานอน